ว่าจั่งใดเกาะ แก้มาความฝันนั่นน่ะ
ฝันว่าแม่ใหญ่ปลูกแตงไว้
แม่ใหญ่ใด
แม่บัวก็อยู่หน้าไปเบิ่งก็อยู่กับพญพุทธนี่บัดนี้เนี่ยมามันเลาะพอเลาะออกข้างยันเหยียบผักแตงขึ้นเคี้ยพ่อคาศอกนี่ออกดอกแล้วพ่อใหญ่พ่อใหญ่พญพุทธลัดมาปลาแตงหกจะไปเหยียบแตงไม่ใหญ่บันทิดาเนาะพอตะวาแล้วถอยขึ้นมาตีนทืบทืบทืบคล้องปักแตงลมลัดปลาผาดมาพอศูนย์แห้ง
อืม
ดึงนี่มีคือยังวิชาเรื่องเต้นฟันพญพุทธศูนย์ย่างแห้งเป็นเต้นดอกพาหลังลงหน่อยๆลงนี่แม่หูเมียซ้ำบัดนี้เนี่ย
อืม สิว่าเป็นเลขหยัง
มันฟัน มันฟันเห็นไม่ใหญ่เนี่ยแต่ขนาดบอกแปดแปดยังออกเก้าเก้า
อืม รอบนี้
ศูนย์แห้งป่านนี่สิบ่เก้าศูนย์ศูนย์เก้าสิเก้าเก้าศูนย์
อืม
เลขเล่า
โอ้ย มีการเลขลาวอีก
เรื่องอื่น
โอ้ย ยังว่าเลขลาวเขาบ่มีการฝัน
มันฝันอะไรมันฝันจ่อเล่าเนาะ
ยายบัวเลาได้มาแล้วเดะเลขลาวแปด วันจันทร์เลาฝันน่ะ เลาฝันได้เลยแปดเก้า เขาอีบุญมีเขาก็ซื้อเขาผู้ละห้าบาท
อยู่ซ้ำ
อืม บัดนี้รอบนี้เลาฝันเห็นหลวงพ่อเคารพแหม บัดมันสิมีแปดแต่บ่รู้แปดหยัง พ่อก็ว่าได้เก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์ไปเลย
ก็ว่า ไปฝันพอแล้วพอก็ลบ
ยายบัว
หลวงพ่อก็ลบไปพอฝันพอบ่ได้
เป็นหยัง
มันบ่ถือแล้วลบ
เอ้า เลาเปลี่ยนชื่อแล้วแหม หลวงพ่อโคสิตแหม แพ้ภาพบ่ได้เดะ เดี๋ยวได้เห็น ปาดโธ่ ว่ามาขังสิว่าอีก <laughs> วางใดก็เลขนี่เก้าศูนย์แม่นบ่ เอาลองเบิ่ง
ซื้ออยู่
อืม
เก้าเก้าศูนย์
อืม
ห้าสิบบาท
เอา อืม
คูณห้าสิบบาท
ป้าโธ่ เด็กอิหยังเนี่ย
อยากเล่าล่ะ
อืม
ชักที่มั่นใจแล้ว
อืมอืมอืม หือ
ยังจะได้กันนะครับก็ดีก็ดี
อืม เอาลองดู เป็นแนวทาง ฝันรอบนี้ตีใส่เลขลาว เพราะว่าเลขไทยมันยาวไกลก็เลยว่าเป็นเลขลาว อ่ะ มาดูกัน แนวทาง